เปิดร้านมามีรถคันแรกเข้ามาเลยครับ เป็น Giorno สีเขียวรถใหม่ป้ายแดง ช่วงนี้ร้านผมมีแต่ลูกค้าป้ายแดงกันทั้งนั้นเลยครับ มาถึงน้องจิ๋วไวโจเลือกอะไรเองเลย ตาถึงจริง ๆ ครับ จัดล้อ ซี เอ็น ซี สีเขียวไปก่อนเลย ชุดคาร์บอนลายสี ชุดโหลดหน้า วายเด็ดหลักๆ ก็จะประมาณนี้เลยครับ ทางผมก็จัดใส่อะไรให้ทันที บริการล้างรถฟรีซึ่งเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของร้านผมอยู่แล้ว สวยแบบเท่ๆไปเลยครับนี่ชุดสีคาร์บอนสี่ชิ้นล้อ ซี เอ็น ซี โอ้แถมลายสองด้วยอ้าวเฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะใจเย็นไอ้น้องจิ๋วยังค้ำรถไม่ค่อยถึงเลยนั่นน่ะ ทางผมก็บริการนำรถขึ้นหลังกระบะเป็นที่เรียบร้อยอ้าวเฮ้ยอะไรมานั่นน่ะโอ้มาอีกหนึ่งคันอีกแล้วครับ ทุกรถ Hilux Revo ตอนเดียวเหมือนกันเดะเลย แถม Giorno ก็ป้ายแดงซะด้วยโอ้ยอะไรจะถูกที่ถูกเวลาขนาดนี้วะเนี่ยเคสนี้ทางเซลโอ๊ตเป็นคนแนะนำอย่างดีครับ ได้มาจัดชุดคาร์บอนลายสีชุดโหลดหน้า วายเด็ดปลอกแฮนด์เดโทน่าน็อตเฮงยางกูดไลหนึ่งคู่ ทางผมก็ไม่รอช้าครับบริการให้ต่อเนื่องคันต่อไปก็ได้มาเปลี่ยนล้อเดิมกัดลาย ซี เอ็น ซี ของทางร้านครับ
เดี๋ยวบอกเอาของลูกค้าเอาของลูกค้าเอาของได้บอก
อะไรอ่ะ เอ้ย
ลูกหวานหวานซิ่ง
เอ้ย ไม่นะ
เริ่มไม่อยากเข้าใกล้แล้วพี่ จบงานไปแบบหล่อๆเลยครับสองคันรวด ขอบคุณลูกค้านะครับที่เชื่อใจและเชื่อมั่น ร้านผมมีความเป็นกันเองที่สุดครับ อะไรก็ราคามิตรภาพ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุยกันง่าย ร้านอะไรแต่ง NBM.Garage ครับ เรื่องล้อไว้ใจผม by แบงค์นิยมไทย